มันเนียนจริง มันเนียนดีมาก มาด้วยกัน สาม สี่ สามเบอร์นะจ๊ะ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อที่กำลังดีเป็นสีนะ อ่ะ เบอร์หนึ่ง คือเบอร์สอง อ่า เหลืองขึ้นมานิดนึง เบอร์สาม มีฟองน้ำด้วยนะคะ ฟองน้ำสีม่วงน่ารักจังเลยชอบ ว้าย ฟองน้ำคือมีความนุ่ม อันนี้ก็คือแบบประมาณ Beauty Blender ได้เลย เอ้ย แต่มันเนียนสมชื่อว่ะ เนื้อสัมผัสดีมากเลยอะเนื้อมันเนียนดีจังเลยอะรองพื้นเนื้อดีมาก ดิฉันคือเป็นตัวแทนจากกลุ่มคนที่รูขุมขนกว้างยิ่งกว่าสะดือรองพื้นเนื้อดีมากแกฉันอยากจะกรี๊ดอะคือแบบงานผิวสวยมาก คือเนื้อเนี่ยเกลี่ยแล้วบางเบาไม่รู้สึกหนักผิวนะคะ เกลี่ยแล้วรู้สึกสบายผิวดี ปกปิดได้แบบผิวดูเป็นธรรมชาติมือดูเหมือนฉันเป็นคนผิวสวย งานผิวที่แท้ เนียนเหมือนของ counter brand เลย เป็นรองพื้นที่ผสม primer ในตัวทำให้ผิวดูเนียนประหนึ่งว่าลง primer ไปด้วย ตรงนี้เขาเขียนว่า เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกอ่ะโอเค ใส่สารผสมกันแดดอะไรมาด้วยก็ถือว่าโอเค ตอนนี้คือสวยชอบชอบชอบ happy love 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 ติ้ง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 แต่เดี๋ยวเราก็มาดูตอนเย็นอีกทีว่าวันนี้ออกไปข้างนอกมันอะไรยังไงต่างๆ แล้วมันก็จะยังเนียนอยู่งี้ทั้งวันหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ คือตอนนี้จะบอกว่าหน้าสวยมาก คือแบบ ไม่น่าเชื่อว่ารองพื้นเนียนอะคือแม่งเนียนสมชื่อแบบอู้หูจริงคือถ้าอะไรดี เราก็จะบอกว่าดีจริง งานผิวคือสวยมากวันนี้ไม่ได้ซับเลย ชอบมากรองพื้นเนียนเป็นอะไรที่ตาเชียร์มากทั้งรองพื้นทั้งฟองน้ำของ Deesay Nian เนี่ยคือแบบไม่ไหวแล้ว บอกเลยฟองน้ำร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้เมื่อเช้าใช้ไป ดีโคตรโคตรโคตรรองพื้นเนียนสมชื่อแบบโอ้ยตาย